สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์กาวพีอาร์วันนี้ผมจะพาไปดูสินค้าที่ครองใจอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์คืออะไรไปดูกันครับ ตัวแรกนะครับคือกาว PR 624 เหมาะสำหรับงานพ่นคุณสมบัติเด่นคือแห้งช้าแต่ยึดติดแข็งแรงกว่า และอีกหนึ่งตัวนะครับ คือกาว PR 340 ให้เวลาเก็บรายละเอียดงานได้นานขึ้น เหมาะสำหรับวัสดุทุกชนิดทั้งงานเบาะและโซฟา ไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำโฟม EPS ติดหนังเทียม ประกบเบาะหนังแท้ ถ้าใช้กาว 2 ตัวนี้กับงานเฟอร์นิเจอร์ รับรองหมดปัญหา หากท่านอยากปรึกษาทีมมิสเตอร์กาว PR พร้อมเข้าไปให้คำแนะนำและทดลองใช้กาวกับสินค้าของท่าน เพื่อคุณภาพและธุรกิจที่ดียิ่งขึ้น ให้พวกเราช่วยดูแลนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ